อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆผมก็ จากใจนะครับคิดถึงพี่ๆน้องๆใน YouTube หลายคนถามเกี่ยวกับอาหาร วันนี้มากินอาหารกันผมออกกำลังกายเสร็จแล้วนะเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมทุกไลค์ทุกแชร์ YouTube เนี่ย ผมอย่าว่าผมเนาะคอมเมนต์มันปิดซ่อนคอมเมนต์ผมก็ไม่เก่งโทรศัพท์นะครับอย่าว่ากัน วันนี้อาหารผมมานี่เลยสปาเกตตี้แกงเนื้อแล้วก็ องุ่นผลไม้องุ่นหน่อยแกงเนื้อหน่อไม้มานะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันคลิปที่แล้ว ไม่รู้มีใครคอมเมนต์ยังไงมันไม่ขึ้นอย่าว่าผมนะยิ่งทำผมยิ่งงงกับ YouTube ครับเราก็มาถือว่าคุยกันสบายๆอาหาร มาสปาเกตตี้แกงเนื้อเนี่ยแล้วก็ไข่ต้ม2ฟอง เสร็จแล้วก็ตบด้วย องุ่น อร่อยนะครับนี่ ที่อร่อยเนี่ยพ่อพริกมาเติมด้วยไงก็ดูผมกินพริกเนี่ย แกงเนื้อก็ต้องมีติดมันถึงจะเด็ดมา ทำไมพี่ยอดไม่กินข้าว น้องมาซื้อขนมจีนมาผมมาเป็นคน อยากกินนะขนมจีนน่ะแต่คือแพ้มากแพ้เวลากินแล้วท้องชอบเสีย อันนี้ไม่ได้พูดดีนะครับคุยกันและเรื่องของเรื่องเสียดายสปาเกตตี้ซื้อไว้นานแล้ว อยากกินเส้นๆก็เลยมาเอามากดเลยมากินด้วยกัน อร่อยอร่อย แหลมเลยครับ เนี่ย ก็กินแบบนี้ครับไม่ซีเรียสนะผมเรื่องการกินนะครับ อร่อยนะครับ ยิ่งได้ พริกมาเคี้ยวนี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะ แล้ววันนี้ก็ ไม่มีเมนู
แม่ครับ
ไม่มีคลิปการเล่นนะวันนี้มาเมนูอาหารด้วยกันมา
เก๋หน่อย
เรียกว่าพี่ยอดอาหารกินยังไงก็แบบนี้แหละครับ ไข่ต้มผมก็กินทั้งไข่แดงนะ มากินด้วยกัน
แม่เก๋ให้หน่อยครับ
ให้ปู่ให้ปู่
โอ้ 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 โอ้
คอมเมนต์มันคอมเมนต์ไม่ได้อย่าว่าผมนะผมก็งงๆเหมือนกัน ยิ่งโพสต์มันยิ่งระบบมันยิ่งเหมือน ทาง YouTube เขาคอยจะปรับอะไรแล้วเรา พอผมกดอะไรแล้วมันก็ทำมามันก็เลยดูไม่ค่อยดีอะครับคืออยากจะตอบคอมเมนต์นะแต่มันไม่ขึ้นอย่าว่ากันเลยเนาะ แต่อร่อยนะเนี่ยแกงเนื้อเนี่ย เด็ดนะครับ ได้พริกเขียวนี่ยิ่งเด็ดใหญ่เลย อย่างหลายคนถามว่าผมคำนวณอาหารยังไงผมไม่คำนวณนะครับผมก็กินแค่อิ่มอะเนาะ อย่างเนี้ยแกงเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากกินทุกวันแต่ผมอยากผมก็กินเลย
แม่ขอตั้งสองสีหน่อย ตั้งสองสีอ่ะ ตั้งสองสี แม่หนูอยากเอาไปซื้อไอติมอ่ะ
นะครับ ก็กินแบบเนี้ย
ไอติมเขารออยู่เลยนะ
จิกหลังก็เจอเนื้อครับชีวิตไม่เคยเครียดนะ กี่นาทีแล้วนก
ห้า
อยู่กันด้วยการกินให้หมด เดี๋ยวผมก็ตบองุ่นเนาะสัก 7-8 นาทีนะครับอยู่ด้วยกันสัก8 นาทีคุยกันถือว่าเราคุยกันคิดถึงครับถึงมาคุยกับพี่น้องใน YouTube เนาะเดี๋ยวจะว่าห่างหายกัน นะครับ แต่ในเพจไลฟ์สดแทบทุกวันเลยดูหลานผมมันมาตอบอีกอ้าวแล้วมันก็ไม่กินดูเลย
แย่งหมดเลย
อร่อยนะครับเนี่ยยิ่งเนื้อติดมันนี่ยิ่งเด็ดเลยผมเนี่ย ผมเป็นคนชอบกินเนื้อไง หลานผมนี่มันกวนมากเลยเฮ้ยอย่าเด็กของลุงกินอีกนะ มา
แม่ขอตังค์ซื้อไอติมหน่อยแม่ขอตังค์ซื้อไอติมหน่อย ขอตังค์ซื้อไอติมสองไอเอาสิ
ยังไงผมก็ ดีไม่ดีผมไม่รู้นะผมก็กินอาหารแบบบ้านๆหลายคนอยากรู้ผมก็ทำให้ดูเนาะ หลายคนคิดว่าการสร้างกล้ามเนื้อต้องกินอาหารแพงๆไม่ใช่หรอกครับ
แม่ลูกก็บอกว่าเอาตังค์ให้อีก ไม่ใช่ลูกก็บอกว่าตังค์แค่นี้ไม่พอ
เนาะ
ลูกก็บอกว่ามากินไอติมก็บอกแม่เอาตังค์อีกเอาตังค์อีก
ดูหลานผมมันกวนเนี่ย
เอาอีก
อร่อยนะครับเนี่ย ได้8 นาทีนะ
6
สงสัยต้องอยู่ยังกินยังหุ่นหมดอ่ะ
7 นาทีแล้ว
มาครับกินด้วยกัน นะผมก็ขอบคุณทุก กำลังใจที่มีให้ผมนะครับพี่ๆน้องๆหลายคนมาดู YouTube ก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันในเพจก้ามกระป๋องด้วยแล้วก็ หลายคนก็มาหานะครับหลายคนก็สนับสนุนพี่ยอดขอบคุณกันมากๆสนับสนุนน้องยอดขอบคุณกันมากๆนะครับ จากใจเลยผมก็ธรรมดาธรรมดาก็อาหารก็กินบ้านๆนี่แหละครับ
แม่ครับไอติมรถไปแล้วอ่ะ
แล้วความสุขของผมนะคือ
แม่ไอติมรถไปแล้ว
เห็นพี่ๆน้องๆหลายคนมีความเปลี่ยนแปลงนี่แหละผมมีความสุขตรงนี้นะครับ
แม่ไอติมรถไปแล้ว แม่ครับ
เดี๋ยวไปซื้อร้านยา
ไอติมรถไปแล้วอ่ะ
ครับเดี๋ยวไปซื้อร้านยานะครับ
มากินสปาเกตตี้ด้วยกันเนาะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหุ่นดีคือกำไรช่วงนี้โควิดด้วย ออกกำลังกายแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ติดนะครับแต่ผมเชื่อว่า
ใคร ไม่รู้
ภูมิคุ้มกันคนออกกำลังกายจะทำให้เราหายไวขึ้นส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ก็คลิปนี้อาหารเนาะไม่เกี่ยวกับออกกำลังกายจากใจถือว่าเรามาคุยผ่อนคลายกันตอนนี้หลายๆคนเครียดเรื่องโควิดกันเนาะ เราก็คือพี่น้องความสุขของผมคือเห็นพี่ๆน้องๆมีความสุขกับการออกกำลังกายมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงนึกถึงผมผมได้บุญแล้วครับ ขอบคุณกันมากๆครับขอบคุณจากใจเนาะเราคือพี่น้องจับมือและเฟิร์มไปด้วยกันครับใจครับใจสวัสดีครับผม